สวัสดีครับพบกับร้านเบิร์นจัดทรงนะครับ พร้อมขายอีกหนึ่งคันนะครับ นูโว ห้า วาย ตัวเก่าแท้นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีหกสี่นะครับ รถสวยทรงดีนะครับ เครื่องเดิมนะครับคาบูเดิมนะครับ ขับใช้งานสบายนะครับ ไปดูรอบนะครับ ชุดสีเบิกใหม่นะครับ ไฟหน้าไฟหลังสวยเลยนะครับ ติดครบนะครับ ปั๊มบนเดิมนะครับ ฝาแต่งนะครับ ไม เอ็ม เอ็กซ์ แท้นะครับ สวิตช์ไฟ เอฟ แซด อาร์ ชิ้นดำโดยรวมสวยเลยนะครับ ชุดหน้าฟีโน่แท้นะครับ ปั๊มล่างด้วงนะครับ สายเอิญ ล้ออาร์กอนทรง A หมากลุกนะครับ ยางหน้าหลังเบิกใหม่นะครับผมเบอร์สองร้อยนะครับ สวยๆ ท่อ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ครอบท่อใหม่ๆนะครับ โช้คหลังพรนะครับ ใบพัดแดงนะครับ ครอบแข้งครบนะครับ มือลิงแต่งนะครับ ห้ามวายตัวเก่าแท้นะครับ ตาได้ฟังครับ รถเดิมๆนะครับ ขับใช้งานสบาย รถเครื่องเดิมนะครับ ไม่ดังไม่ควันนะครับ ท้ายไม่หอนนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับ ขับใช้งานสบายเลยครับ รถบิดติดมือนะครับ ขับสนุกนะครับ ราคานี้ ครบ ระบบไฟใช้งานได้ครบนะครับ ต่ำสูงใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดหมดนะครับ แต่ดังนะครับ ตอบไฟได้นะครับ รถบิดติดมือนะครับ ตามนี้ครับผม ขอบคุณครับ